สวัสดีครับวันนี้ฉันหนึ่งโปนะครับก็กลับมาดูเกม TABS เลยเกมต่อเดี๋ยวผมชอบเล่นนะครับวันนี้เราจะมาทำการสร้างบักโงกุลกันนะครับนะซึ่งก็บอกเลยว่านี่จะมาสร้างแบบสดๆให้ดูเลยนะครับนะเอาละไปไปดูกันว่าโงกุลของผมจะเป็นยังไง เอาละครับเปิดมาอันดับแรกนะครับนะเอาผมก่อนเลยนะครับผมนี่เป็นสีทองนะครับนะเออแล้วก็หมุนมันทีนึงให้มันล้มนะครับแต่มันก็คงไม่ล้มหรอกครับวันนี้จากนั้นนะครับใส่ตาของทอมอดนะครับนะทอไอนะครับนะเออซึ่งจะเป็นตาสายฟ้าอย่างนี้นะครับแล้วจากนั้นก็หาเสื้อที่มันใส่นะครับนะแล้วก็ใส่ปืนอย่างนี้นะครับนะซึ่งมันก็ไม่ใช่โงกุลแล้วมันเป็นแลมโบ้แล้วไอ้สัตว์จากนั้นนะครับนะหาเสื้อนะครับนะเสื้อหาเสื้อแขนสั้นๆนะ เออมันต้องสั้นขนาดไหนวะเนี่ยนะครับบักโงกุลมึงก็ได้เนาะหาความยากให้กูอีกแล้วอ่ะเอาละจากที่ผมหามานะครับผมว่าไอ้เสื้อนี้เนี่ยเหมาะเจาะนะครับนะเออแล้วก็จะแต่งสีนิดหน่อยแต่งสีแต่งสี สีอะไรวะงงคุณมันต้องจะใส่สีอะไรวะ นะครับมันน่าจะประมาณส้มๆนี่โอ้โหได้เลยนะครับนะส่วนเอ่อต่อมาก็บลูนะครับนะ ขอนี้โอ้โหใช่เลยโงกุลชัดๆนะครับเออแล้วจากนั้นนะครับนะเออผมจะใส่เสื้อตัวนี้ทับนะเออเพราะว่าที่จริงโงกุลแขนมันไม่กุดเท่าไหร่ใช่ไหมล่ะนะผมจะต้องเอานี้เสริมเข้าไปนะครับนะไอ้โงกุลนี่โอ้โหใช่เลยนะครับเริ่มใช่ขึ้นเรื่อยๆแล้วเหลือแต่ตรงกลางๆนะครับผมจะเอาอะไรมาใส่เป็นสีน้ำเงินดีนะครับสำหรับพี่โงกุลเรา อืมเอาอะไรข้างในดีวะ นะครับแม่งหายากเอ้ยเจอแล้วนะครับเอ้ยซาดใช่เลยนะครับนะเออไม่ออกอุ้ยด้านหลังก็ออกนิดนึงเออไม่เป็นไรวะเอาช่างมันเถอะนะครับอ่า อ่าใส่บูไปนะครับเออนี่แหละที่กูต้องเกิดไอ้เงือกุนแบ้เบอร์หรือว่าผมจะเอาตัวนี้ออกดีนะครับเพราะว่ามันมันซ้อนทับเยอะเนี่ยถ้าเอานี้ออกมันจะกูจะใส่อันนี้ยังไงวะเนี่ยผมใส่แล้วตรงนี้คุณคุณคุณดูแล้วเป็นไงนะครับแม่งเหมือนโงกุลไหมเนี่ยนะครับนะจากนั้นนะครับนะต่อมากางเกงเหรอ กางเกงของคุณต้องเป็นแบบไหนวะมันออกจะเป็นแบบออกออกออกแนวขาก็บอกเฮ้ยอันนี้ได้นะ อันนี้ได้นะ ได้อยู่นะครับผมว่า แบบมันมันเข้าท่านี่ไงโอ้โหได้แล้วนะครับโงกุลผมปึ๊บปั๊บชิคกะดึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บเป็นเลยนะครับดีเออเอาสิมาโงกุลโอ้ยมึงต่อยหน้ากูไอ้แซดนะครับโอ้โห เออมานี่เนี่ยจะเออแต่งอะไรให้มันเพิ่มดีปะกำไรด้วยไหมเอากำไรด้วยปะเออตกแต่งนิดหน่อย อ่ะเอาละครับกำไรจะเป็นอันนี้แล้วกันเนาะคุณว่าไหมเออแต่ให้มันเป็นแบบสีแบบโกโกรหน่อยทองทองหน่อยนะครับนะเออ นี่ เออก็ได้เลยนี่ละกันออเรนจ์นี่แหละเข้าสุดแล้วเออนี่แหละโอ้มาเลย ข้าคือโงกุลนี่เด้เฮ้ยทำไมโงกุลมึงไม่มีพลังวะเออก็เพราะว่าฉันน่ะยังไม่ได้อัปเกรดพลังไอ้ข่อยมันยังไม่ได้อัปเกรดให้ฉันเออมาต่อยกันเออแม่งโงกุลต่อยแพ้ผู้หญิงด้วย ผู้หญิงชาวนาธรรมดาอ่ะเอาละมาที่ความสามารถแล้วนะครับโงกุลเนี่ยไม่ได้มีอาวุธอะไรใช่ไหมเพราะฉะนั้นความสามารถส่วนใหญ่มันมาจากความเอ่อข้างในตัวมันนะครับนั่นก็คือมันมีพลังนะฮะเพราะฉะนั้นจะเอาเป็นเอ่อพลังของซุปเปอร์ชาวนานะฮะซุปเปอร์ชาวนาอยู่ไหนวะอ๋อซุปเปอร์ชาวนาไม่ได้อยู่ในความสามารถพิเศษนะครับนะเพราะฉะนั้นเออผมให้อันนี้ก็รันให้มันรอยเล่นก่อนแล้วกันนะฮะเออแล้วก็อะไรดีให้มันแบบว่ามีบัตรแบบซุปเปอร์ดักมวยด้วยนะครับนะเออจะได้ combo เท่ๆนะฮะแล้วก็นี่ฟึบฟับหลบเก่งนะครับนะนี่ฟึบฟับหลบเก่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงผมเพิ่มก่อนเพิ่มก่อนเพิ่มเยอะๆนะครับนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มยังไงวะเพิ่มไปหลายอันยังไงวะกดคลิกซ้ายคลิกขวาพร้อมกันนะครับนะหลายคนน้องๆนี่บางคนแบบ เออยังไม่รู้นะฮะอ่ะเอาละนะต่อมาผมจะเอาให้มันหลบได้ด้วยเนาะแล้วก็เอ่ออะไรดีหลบแบบได้หมดทุกอย่างทุกรูปแบบนะครับนะเออเดี๋ยวเพิ่มเพิ่มเพิ่มก่อนให้มันโกงๆไปก่อนนะครับนะไอ้โงกุลพลังมันเยอะนะฮะเออหลบไปเยอะๆหลบไปเยอะๆหลบธนูได้ทุกรูปแบบนี่หลบมาหลบหอกหลบได้หมดอ่ะเออหลบแบบนี่ตัวตลกนะครับนะเพราะว่าสายตามันไวนะครับเพราะเพราะว่าผมทำให้มันแบบวับตุ่มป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 ิ้งปิ้งปิ้งปิ้งไปไหนไม่ได้นะครับนะเพราะฉะนั้นผมเลยให้มันหลบเก่งไว้ก่อนนะครับนี่ปัดอาวุธได้สายตาเร็วนะฮะเออนี่กันได้โปงเปงยิงธนูมากันได้หมดนะครับ แล้วก็ผมจะให้มันเตะแบบเรดด้วยนะครับนะเอ้ยหรือว่าเตะแบบเทควันโดดีวะเตะแบบเทควันโดดีกว่านะครับนะเออดูเหมือนจริงกว่าแล้วที่นี่นี่ผมคิดว่าน่าจะให้มันเอ่อเอ่อพุ่งเหมือนเฮอริเคนดีกว่านะครับนะเออแบบว่านินจาเขาเรียกว่าอะไรซามูไรนะครับนะเออดูดินะครับนะ ปัดมาห่อยิงมาเลยโอ้ย ไอสัตว์กูลืมอัพยังไม่ได้อัพกายภาพให้มันนะฮะ <laughs> ตัวครั้งเดียวตายอ่ะเอาละนะครับนะโชว์พลังหน่อยเดี๋ยวนี่ยิงอะไรเนื้อฉลบได้นี่ปัดปัดโอ้โหโคตรเท่ฮึฮึฮึนี่ขนาดฉันยังไม่ได้ใช้พลังของฉันเลยนะเนี่ยยังไม่ได้ใช้พลังของไอ้พวกวงกลเลยนะครับนะยังไม่ได้ใช้ความเร็วของหมัดโอ้แต่ยิงเข้ามาก็ปัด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 โอ้โหมึงไม่ใช้พลังนั้นมาสงสัยยังไม่ถือดาบนะครับเลยใช้พลังของไอ้โชกุนนั้นไม่ได้นะครับนะที่มันเออนานี้นะครับนะเออความเร็วแสงหยุดเวลานะครับเออตายอ่ะโอเคงั้นเรามาดูที่อาวุธกันดีกว่านะครับนะเออเพราะว่าตอนนี้มันสู้อะไรใครไม่ได้นะครับถ้ามันไม่ใช้อาวุธเนาะเออมันต้องใช้อาวุธอาวุธส่วนเรานี่เราจะเอาเป็นของซุปเปอร์ชาวนานะครับนะซุปเปอร์ชาวนาซุปเปอร์ชาวนาซุปเปอร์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 ชาวนาอยู่ไหนล่ะ นี่นะครับนะนี่มึงเจอเฮ้ยไม่ใช่เออถูกแล้วนะครับนะฟึบสองอันดูซิจะเป็นยังไงโอ้โหไปแล้วดิอย่างซูเปอร์แมนกูบอกเลยโงกุลนี่เฮ้อจบแป๊บเดียวตายหมดทั้งวง เออเรื่องอย่างนะครับผมอยากให้มันดูเท่ว่ะผมต้องให้มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรมีมีแสงอยู่ที่มือเออนี่ได้แล้วนะครับโอ้โหโคตรเท่เอาละมาดูกันโอ้โห โอ้โหเรียบร้อยเละนะครับหมาป่ากลายร่างเดี๋ยวนี้ นี่เรียบร้อยนะครับโอ้โห นี่นะนี่นะครับสุดยอด เอาละมาดูที่กายภาพนะครับนะเลือดโงกุลให้เป็นเท่าไหร่ดีที่จริงมันโคตรเทพเลยนะเดี๋ยวผมจะให้มันอยู่ประมาณสัก ห้าพัน ละกันเพราะว่าพลังมันก็เวอร์เกินอยู่แล้วนะฮะเอ่อส่วนไซส์ดิผมจะโงกุลก็สูงอยู่นะก็เป็น หนึ่งจุดสอง แล้วกันนะฮะเออไม่มากไม่น้อยจนเกินไปส่วนน้ำหนักเนี่ยผมบอกเลยว่ารถสิบล้อชนมันผมคิดว่ามันก็ยังไม่ปลิวนะฮะเพราะฉะนั้นผมจะให้มันสักสามสิบพอแล้วกันนะฮะเออส่วน speed เนี่ยผมให้มันเยอะแน่นะครับนั่นก็คือ สามสิบนะครับเออแล้วก็ตีมันตีเร็วอยู่แล้วนะครับตีเร็วเท่าๆกับโอ้โห Star Platinum เลยได้มั้งนะครับอาจจะเร็วกว่าหรือ Star Platinum เร็วกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมจะให้ประมาณสักยี่สิบนะฮะเออส่วน damage เนี่ยต่อยแรงอยู่แล้วนะครับโงกุลนี่ผมให้ประมาณสัก หมัดละร้อยแล้วกันเออพลังมันก็แรงอยู่แล้วไงนะฮะเอาละไปไปดูกันลุย โอ้โหเร็วมาก ตุ่ม เฮ้ยเอาละเว้ยเอาละเว้ยใช้พลังนั้นละเว้ย เออเฮ้ยเจอบัตรเร็วของงูคุณไงเป็นไงล่ะเออแล้วตอนนี้มันไปไหนแล้ววะเนี่ย อ่ะเอาใหม่อีกรอบหนึ่งโอ้โหโคตรเท่ พวกแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอก โอ้โหโดนว่ะโดนว่ะเออเรียบร้อยนะครับ โคตรเจ๋งมาแล้วโงกุล พวกเราจัดการมาเร็วเกินเอ้ยตายหมดเลยเสีย นะครับ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันไม่น่าจะเป็นไปได้ตาย อุ้ย ต้องไปเตะต่อนะครับนะโคตรบ้าบอ อ่ะเอาละผมว่าผมน่าจะเพิ่มโกรธให้โงกุลนะเพราะว่าบางครั้งโงกุลเวลามาสู้กับศัตรูมันก็มีโกรธเหมือนกันนะครับนะแล้วก็เพิ่มเอ่อทอร์นาโดของมันด้วยนะครับนะเอาเป็นแบบว่าให้มันปล่อยเอ่อพลังลมได้นะครับนะเออไปดูซิปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โหเอาดิเอาดิยิงมาเลย จัดหมดอะเอาดิอะไรนี่เนี่ยโอ้โห เออเรียบร้อยนะครับตายโอ้โห แม่งโคตรเร็วนะครับไหนผมลองเพิ่มความเร็วให้มันมันสักร้อยดูดิจะเป็นยังไงวะน่าจะหาหน้าดูนะครับนะดูซิความเร็วร้อยฟูอุ้ยเฮ้ยดูไม่ทันดูไม่ทันเฮ้ยเฮ้ยเอาไว้ โอ้โหดูดิแม่งโคตรบ้านะครับนะโอ้โหดูดูดู แม่งโคตรเอาโคตรเร็วอุ้ย แม่งไปโคตรเร็วอ่ะนะครับ เออ อ่ะงั้นความเร็วผมจะปรับให้มันอยู่ประมาณสักสี่สิบนะครับเพื่อความสมดุลของตัวมันด้วยนะครับนะเอาละนะสำหรับ GOKU ก็จบไปเท่านี้แหละเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปมันแป๊บหนึ่งปั๊บนะครับนะเราให้ไปเจอกับตัวละครตัวอื่นดูซิจะเป็นยังไงนะฮะ อ่ะเอาละครับตอนนี้นะครับนะโงกุลของผมก็ได้ลงมาในโลกแห่งความเป็นจริงแล้วนะครับโลกของเกมTABSมาดูกันนะครับว่าสู้กับนี่โอ้โหตัวของคนอื่นนะครับนะเฮ้ยทำไมซึ่งตัวของคนอื่นมันชุดเท่จังเลยวะเขาแต่งยังไงวะเนี่ยนะครับนะเออมีเสื้อกักๆนิดๆแต่ของเราดูดิแม่งกระโหลกปงชิบหายแต่เราตาเท่กว่านะครับแล้วก็มีลำแสงที่มือด้วยเออเออแต่ก็อาจจะเท่กว่านะวะไม่รู้เหมือนกันอ่ะมาดูกันนะครับระหว่างคนอื่นสร้างกับผมสร้างใครจะโหดกว่ากัน อ่ะเอาล่ะครับนะหนึ่งสองสามลุย อุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่งเฮ้ยโคตรไวนะครับนะอุ้ยมันสร้างตัวละครได้โคตรไวเลยไอ้ด้านโอ้โหดูดิดูดิฟิวไล่จับกันอยู่นะครับฟิว มันเหมือนนั่งขับรถอ่ะอุ้ยดูดูดูแม่งเล่นท่ากายกรรมด้วยนะครับนะเออตัวผมบอกว่าอุ้ยดูดิโอ้โหกูบินได้ไงประเด็นอย่านี่โดนหน่อยเป็นไงล่ะไอสัตว์บินอยู่ได้ พี่แม่งเอ้ยได้ตามตูดผมเดี๋ยวอ่ะเจอกันอีกสักยกดูนี่เป็นไง อ่ะเอาละครับต่ออีกสักยกนะครับนะบายแล้ว โอ้มันไวจริงๆใหญ่กูจำจับมึงทันนั้นแน่ที่ก็จับทันจะได้สิฉันคือตัวที่สร้างจากคนอื่น โอ้โหโคตรเท่โดนไปทีมึงก็ปิวอะกูบอกเลย <laughs> ตายเลยนะครับนะไอตัวที่คนอื่นสร้างนะครับสร้างไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะครับนะสร้างออกมาให้ตีตัวแบบโหดๆไม่ได้นะครับนะบางครั้งมัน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 เห็นไหมมันมันมันใช้ความเร็วเร็วเกินไปนะครับบางครั้งก็จับตัวศัตรูของคนอื่นไม่ทันนะคะนะก็เลยเป็นสภาพนี้มันก็เลยแพ้ตัวที่ผมสร้างนะครับนะเออ อ่ะเอาละครับต่อมาต้องมาเจอกับสตาร์แพทินัมนะครับตัวอนิเมะจากโจโจ้นะครับนะเออร่าง Stand ของโจทาโร่เป็นไงฟุบโอ้โห โดนไปแล้ววุ้มฮู้ฟูเอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยเฮ้ยมันจะต่อยมึงแล้วมันจะต่อยมึงแล้วสตาร์แพทินัมหมัดมันแรงโอ้โหหมัดเดียวแอะโอ้โหตายเลย พลาดจังหวะเดียวนะครับโงกุลนะครับมาเออสตาร์แพทินัมแม่งต่อยแรงแล้วด้วยไงแบบโอ้โหนะครับนะเข้าพลาดทีเดียวนะครับเข้าแบบระยะประชิดสายตามันไวไงมันหลบเก่งไงสตาร์แพทินัมนะครับมาเข้าถึงประชิดต่อยเข้าโอ้โหซี่โครงซ้ายนะครับนะปากโอ้โห ตับหลับเลยอ่ะเออ อ่ะเอารับคราวนี้เราต้องมาเจอกับบักเอ่อเปิดตีพ่อตีแม่นะครับมาดูว่าจะเป็นยังไงเอาละพวกไม้วูด วูบโอ้โหแบบเปิดตีพ่อตีแม่นะครับฉันเลือดเป็นหมื่นแกมันกระจอกนี่ตีแค่พันอย่ามาสู้กับฉันโอ้โหโดนโดนโดน combo อย่างนี้เป็นไงล่ะมึง ตายนะครับนะเรียบร้อยบักเปิดเอ้า เอาอ่ะเดี๋ยวก่อน ฮะอะไรวะ เอ้าแล้วทำไมมันขึ้นเลสชนะเดี๋ยว เอ้าตามันยังเอ้า ตามันยังไม่ตายเลยนะครับนะตาตามันยังไม่ขึ้นเป็น X เลยอ่ะไม่ไม่ได้ขึ้นแบบซีไงแกเอ้าแล้วทำไมมันขึ้นว่า โงกุลชนะวะ เอ้างงเอาใหม่ เอาใหม่วูบโงกุลพูดมาแล้ว โดนชนไปนะครับเป็นไงตายไหมไม่ตายนะครับเออไอ้ปืนบอกเฮ้อพลังตีพ่อตีแม่ของฉันเออฉันจะไม่รักษาโรคใบนี้ไว้ โอ้โหโดนนะครับไอ้ปืนเออทำไมตัวฉันแข็งเนี่ยเออเออเออเธอแกนี่โอ้โหโดนโดนกดโดนกดโอ้โหตายของจริงอันเนี้ยนะครับนะขึ้นตาตายเลยนะครับแล้วเรียบร้อยนะเออ นะครับหลักฐานชัดเจนนะครับนะ เอาครับต่อมาเจอกับบักซันต้านะครับฮู้ฉันจะให้ของขวัญแกเออให้เตียงเนี่ยเออตายตายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยไม่ไม่ฉันติดฉันติดโอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยตอนนี้ครับเข้าทางซันต้าแล้วนะครับนะซันต้ากูอยู่ไหนซันต้ากูอยู่ไหนนะครับนะซันต้าซันต้าเอาซันต้าซันต้ากูเข้าไปได้ดิโอ้โหนะครับอีกบักหนึ่งนะครับหัวแม่งติดอยู่ด้านบนชั้นสองส่วนอีกตัวหนึ่งแม่งติดอยู่ในกำแพงมึงจะเฮ้ยเอาละเว้ยซันต้าหลุดออกมาแล้วนะครับชิบหายแล้วซันต้านี่พลังระดับ cosmic นะครับถึงพี่แกจะไม่อึดมากแต่พี่แกสามารถปล่อยของขวัญออกมาได้นะครับนะเอาแล้วตอนนี้ยังไงนะครับเอ้ยเอาโดนเฉยเอายังไงเอาจะขี้แล้วจะขี้แล้วเบ่งออกมาคลอดออกมาครับคนไข้คลอดออกมาเลยครับคลอดออกมา เหมือนมันจะคลอดลูกอ่ะอ้าวนะครับนะซานต้ากูก็ไม่ปล่อยออกมาสักทีเอาเริ่มใหม่แล้วกันเอาละครับขออีกรอบหนึ่งนะครับนะเออเผื่อไอ้รอบนี้มันชนไม่โดนนะครับนี่โอ้โดนลมไปซานต้าบอกเฮ้ยชิวๆแค่ลมพายุโง่ๆโอ้โหแต่ถ้าโดนอย่างนี้กูก็ตายเหมือนกันแหละแม่งเอ้ยไม่มีโอกาสได้เปิดของขวัญเลย ฮึงั้นแกต้องเจอซูดช้อนซูดร่างสองนะครับมาสดๆร้อนๆแต่ก็ต้องบอกเลยว่าซูดได้แต่ยกมือแน่ๆเลยกูว่าเอาไม่เว้ยปล่อยสายฟ้าไปแล้วปล่อยสายฟ้าไปแล้วเออตายเรียบร้อยนะครับ ซี่แง่แก่นะครับนะบักโงกุลกูเจอซูดร่างสองไปซูดแม่งโหดอยู่แล้วนะครับนะโคตรบ้าคลั่งเลยร่างเนี้ยตายเลยนะครับโงกุลกูอืมได้ข่าวแกก๊อปพวกเรางั้นเหรอไอ้โงกุลฉันไม่ได้ก๊อปอะไรทั้งสิ้นละวุ้มมาเจอกันแล้วครับนะสิบต่อหนึ่งนะครับกับโงกุลซุปเปอร์ชนะโอ้โหเอาเว้ยโอ้โหใส่กันบวกใส่กันแรกโอ้โหนะครับนะโอ้ยนะครับเหลือแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับนะเออที่ชนะโงกุลได้นะครับสิบต่อหนึ่งโอ้โหโงกุลชนะได้ก็ถือว่าบ้าแล้วนะครับนะแต่อันนี้ก็คือโอ้โหนะเออก็ยังแพ้นะครับแต่ตะกี้ผมยังไม่ได้เห็นภาพช้านะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นเอาใหม่อีกทีนึงไหมเอาละครับเรามาดูภาพช้ากันใหม่นะครับตะกี้เกิดอะไรขึ้นฟึบนะครับนะทั้งสิบตัวนะครับวิ่งเข้าหาโงกุลโงกุลวิ่งเข้าปะทะแบบไม่ยังเกรงพุ่งไปโพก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 โอ้โหโงกุลปลิวออกมานิดนึงนะครับไอ้พวกนี้ไปปล่อยให้ทิ้งภาระไว้เลยนะครับนะโอ้โหตายโอ้โหเด่นกระเด็นออกมากระเด็นกระดอนนะครับโอ้ยเอาเว้ยโงกุลยังอยู่นะครับแล้วโอ้โหแกคิดว่าฉันตายเลยไงอ้าวนี่ไงก็ตายจริงอยู่นะครับนะเออก็เหลือรอดตัวเดียวอีกแล้วตามเคยนะครับเออนะเฮ้ยอ่ะเป็นไงกันบ้างนะครับในการเล่น GOKU ของผมนะสนุกกันบ้างหรือเปล่าถ้าสนุกก็บอกในใต้ล่างคอมเมนต์ได้นะครับเออส่วนคนอื่นเนี่ยที่ขอกันมาเนี่ยก็บอกว่าเอ้ยพี่ผมเม้นต้องการตัวละครนี้หลายคลิปแล้วนะม้วนเม้นไปทุกคลิปเลยแต่พี่ก็ไม่เคยเล่นต้องพูดก่อนนะครับนะว่าเราต้องเอ่อเข้าใจความรู้สึกของคนอื่นที่อยากเล่นที่อยากดูด้วยนะครับนะเราต้องดูนะครับว่าทุกคนดันตัวนี้กันหมดหรือเปล่าเช่นไอตัวปื๊ดไอพัสสุอย่างเงี้ยรัฐทุยอย่างเงี้ยนะครับนะมีคนกดไลค์เยอะดันเยอะอย่างเงี้ยพี่ก็จะเล่นนะครับแต่ถ้าบางคนมันมันมันแบบเออแบบตัวนั้นมันไม่มีใครดันไม่น่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ต้องแบบไม่เล่นด้วยนะครับนะเออแล้วก็อีกอย่างก็คือถ้าสมมติไอเดียของน้องมันมัน work แบบว่าอย่างเช่นไอซูดสองเนี่ยพี่ว่าไอเดียมันก็น่า work อยู่นะครับนะเล่นซูดสองปล่อยสายฟ้าเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เออจับมาเล่นได้นะครับเพราะว่าไอเดียมันน่าสนใจดีนะครับส่วนตัวอื่นที่พี่ไม่เล่นเนี่ยก็เพราะว่าหนึ่งไอเดียไม่น่าสนใจสองก็คือมันไม่มีใครดันนะครับนะมันก็เลยพี่ก็เลยไม่เล่นนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าใจพี่ด้วยนะครับแล้วก็ต้องเข้าใจคนส่วนรวมนะครับว่าเขาอาจจะไม่ได้อยู่ตัวที่น้องอยากเล่นจริงๆนะครับนะเออโอเคนะสรุปก็คือหนึ่งมีคนดันสองก็คือพี่คิดเห็นแล้วว่ามันน่าตัวนี้น่าสนใจนะฮะมีแค่นี้เองที่พี่จะเอามาเล่นสำหรับคนที่คอมเมนต์ใต้ล่างคอมเมนต์นะครับว่าอยากให้พี่เล่นตัวไหนนะฮะโอเคเอาละสำหรับวันนี้ในการเล่น GOKU บ๊ายบายจุ๊บๆ
ขอบคุณมากเลยนะครับที่ดูวิดีโอของผมจนจบ และถ้าผมพูดอะไรผิดหรือพูดคำหยาบมากเกินไป ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ และที่สำคัญเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
โอ้แล้วก็อีกอย่างอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะโอ้แล้วก็อีกอย่างอีกอย่างอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะ